โอ้โห มุมกาแฟของน้าเล็กเช้าวันอังคารฮะวันนี้พามาชม มุมกาแฟสวยๆของน้าเล็กเป็น สวนรีไซเคิลนะ ก็เป็นการ จัดเอา ของเก่านะที่เขาทิ้ง ที่ไร้ค่านะ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ดีกว่าที่จะปล่อยให้เป็นขยะล้นโลก หรือว่าเพิ่มความร้อนให้แก่โลกของเรา
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าวันนี้น้าเล็กก็ พามาจิบกาแฟ มุม สบายๆอีกหนึ่งมุมนะก็เป็นมุมที่น้าเล็กจัดสวนเองนะ ใช้เวลาว่างๆนะ ในการจัดสวน ก็ ใช้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่ เขาทิ้งนะ พออยู่ในแฟลตเนี่ยมันจะมี การโยกการย้ายการเปลี่ยนของอะไรอย่างเงี้ย พวกนี้ก็จะเอา ขยะต่างๆมาทิ้งนะไม่ว่าจะเป็น หม้อหุงข้าวเสีย นะ กระติกน้ำร้อนนะ ถังขยะ รถ เด็กเล่นนะเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเด็กโตแล้วรถพังแล้วนะก็มาทิ้งไว้นะ เนี่ยโน่นนะ ของเยอะแยะเลย เราสามารถที่จะเอามา จัดสวนนะทำเป็นองค์ประกอบให้สวยงามนะ โดยการใช้ต้นไม้นี่แหละ เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งทำให้ วัสดุต่างๆพวกนี้มัน ดูมีคุณค่ามากขึ้นนะ แล้วก็ถือว่าเป็น กระถางต้นไม้ที่ ค่อนข้างที่มันแบบมั่นคงถาวรว่างั้นเถอะนะ ก่อนที่เขาจะ ย่อยสลายไปเนี่ย ก่อนที่จะผุพังไปเนี่ย ก็สามารถที่จะ ปลูกต้นไม้ได้หลายรุ่นนะ หรือบางต้นก็ อยู่กันนานจนพังกันไปข้างหนึ่ง เนี่ย ก็ ลองสำรวจดูที่บ้านนะใครที่มีอะไรที่จะ ทิ้ง นะ ลองเอามา คิดเอามาประดิษฐ์ มารีไซเคิลกันนะ มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อโลกของเราด้วย เพราะขยะพวกนี้เนี่ย มันเป็นขยะที่ทำลายยากด้วย นะ เป็นทั้งพลาสติกเป็นทั้งไฟเบอร์เป็นทั้งเหล็กเป็นทั้งอลูมิเนียมอะไรสารพัด นะ แต่ถ้าเราสามารถที่จะเอามาใช้ประโยชน์นะมันก็จะ ทำให้ มันมีคุณค่ามากขึ้น นะ เราก็ไม่ต้องไปเสียงบประมาณในการที่จะ ย่อยสลาย นะ เอาไปเผาเอาไปย่อยสลายเอาไป ผ่านกระบวนการอะไรเยอะแยะ สิ่งที่สำคัญก็คือ เกิด ก๊าซเรือนกระจกเกิดความร้อนนะในโลกของเรานะทำให้โลกของเราเนี่ย มันร้อน นะ นี่ฮะมาดู ถ้าเรามองเผินๆเนี่ย โอ้โหมันได้แทบทุกอย่างเลย โถชักโครกอะไรก็ทำไอ้ฝาชักโครกที่รองนั่งเนี่ยก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้ ฝาพัดลมอะไรเงี้ย ส่วนนี้นะเล็ก จัดเป็น สวนรีไซเคิลเลยนะ กล่องลังโฟมอะไรก็ได้นะ เอามาใช้ได้หมด มันมีไอเดียเก๋ๆที่เกิดขึ้นกับ สมองของเราเนี่ย ถ้าเราทำอยู่ทุกวันทำอยู่ตลอด มองอะไรมันก็จะคลิกทันทีนะ เนี่ยถ้าทุกบ้านทุกเรือนเนี่ย นำเอาสิ่งเหล่านี้ มาใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ย รับรองว่า จะมองหาขยะที่ย่อยสลายยากเนี่ย หายากมาก เนี่ยน้าเล็กเดินใน ใต้ถุนแฟลตหรือว่ากองขยะเนี่ย มันหายากมากเลยที่น้าเล็กจะ เอามาใช้แบบนี้เพราะว่า มันเริ่มน้อยลงละ เริ่มไม่มีละแต่ก่อนเนี่ยพวกวางกองเต็มเลย แต่ก่อนเลือกได้ เดี๋ยวนี้ไม่มีให้เลือกนะเพราะน้าเล็กเอามาหมดแล้วนี่เห็นไหม ถ้าเราเอาไปขาย จะได้กี่บาทพวกเนี้ย พลาสติกกิโลละเท่าไหร่ ลองคิดดูเนี่ย กระถาง พวกเนี้ย ถังขยะเนี่ย กว่าจะเอาไปทิ้งได้นะ ก็ไม่ธรรมดา การขนย้ายกันอะไรก็ถ้ามันเยอะๆแล้วโอ้โหมันก็ยุ่งยากนะ แต่ถ้าเราเอามาใช้อย่างนี้ใช้ประโยชน์ปลูกต้นไม้เนี่ยเห็นไหม มันอยู่ของมันนะคงทนครับ เป็นปีก็ยังนิ่งๆแบบนี้เลย นะ กว่ามันจะผุจะพังเนี่ยก็ใช้เวลาหลายปีนะนาเล็กเกษียณไม่รู้ว่ามันจะพังหรือเปล่าเนี่ย นะ ก็ฝากกันไว้นะฝากกันไว้เผื่อว่า ใครมีไอเดียที่เก๋กว่านี้มันก็สามารถทำได้ นะเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นก็ได้อีกเยอะแยะ แต่ของน้าเล็ก อยู่กับต้นไม้ก็เลยใช้ในการปลูกต้นไม้ เนี่ย พอเห็นแล้วมันก็มีความสุขไง เนี่ยมานั่งจิบกาแฟเพลินๆเลยชมบรรยากาศแบบเนี้ยกระถางแตกเห็นไหม ที่เขาบอกว่าแตกแล้วอย่าใช้ มันจะทำให้ อะไรล่ะ ความเชื่อของโบราณว่าทำให้เกิดความแตกแยกความอะไรมันความเป็นอัปมงคล มันไม่น่าเกี่ยวข้อง มันมีแต่สิ่งที่ดีเห็นไหม ต้นไม้ก็สวยงาม ปริมาณขยะก็ลดลงนะ คนทำงานขนขยะก็ ลดภาระในการขนของพวกนี้ไปทิ้ง ก็ฝากเป็นข้อคิดกันนะเดี๋ยวดูให้ดูใกล้ๆว่าน้าเล็กใช้ปลูกยังไงบ้าง เนี่ย ก็แค่เอามารองแล้วก็ใส่กระถางต้นไม้ไปแค่นั้นเอง นะ คือพืชบางอย่าง มันก็ต้องการน้ำนะ เราก็ต้องคอยดูเพราะว่ากระถาง มันมีน้ำขังอย่างนี้ก็ต้องคอยเททิ้งบ้าง นะ แต่บางอย่างก็เนี่ยอย่างต้นนี้ ถ้าน้ำขัง รากของต้นไม้ก็สามารถที่จะ ลงไปดูดน้ำได้ เนี่ย เห็นไหม บางอย่างก็ใช้กระถางเล็กๆนะ ใส่กระถางไปเนี่ย สวยๆงามๆทั้งนั้นเลย มันสุดยอดไปละ ก็ ฝากเป็นข้อคิดนะเผื่อว่าใครมีไอเดียเก๋ๆอยากจะ ช่วยลดภาวะโลกร้อนกับน้าเล็กเนี่ย มาช่วยกันฮะคนละไม้คนละมือคนละนิด ทุกบ้านทุกหลังมีแนวคิดแบบนี้รับรองว่าขยะ ไม่ล้นโลกแน่นอน สวัสดีครับ